การใช้ขี้ผึ้งปั้นองค์พระต้นแบบ ขั้นตอนแรก น้ำแท่งขี้ผึ้งมาทำการหลอมละลาย โดยใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อย เพื่อให้ปั้นง่าย และควรใส่ไมโครแว็กกับพาราฟิน เพื่อให้รูดง่าย เนื้อฟูกว่า และเก็บรายละเอียดได้ดีกว่า พอตัวขี้ผึ้งเริ่มละลายมีลักษณะเป็นของเหลว ให้ตักใส่ถังน้ำสะอาด เพื่อปรับอุณหภูมิ โดยแต่ละครั้งใช้ประมาณ ห้า กระบวย ทำการบีบนวดขี้ผึ้งขณะอยู่ในน้ำ เพื่อไล่อากาศและปั้นให้เป็นก้อน จากนั้นนำมารีดต่อบนโต๊ะ ควรทาพวกสบู่เหลวเล็กน้อย เพื่อไม่ให้ตัวขี้ผึ้งติดกับโต๊ะ การรีดขี้ผึ้งควรใช้แกนเหล็กและโมโครงเหล็กเข้ามาช่วย เพื่อให้ขี้ผึ้งแต่ละแผ่นที่เรารีด มีขนาดและความหนาที่เท่ากันอย่างสม่ำเสมอ เท่านี้ก็จะได้ขี้ผึ้งที่จะนำไปพอกองค์พระต้นแบบขนาดจริงกันแล้ว โดยการพอกขี้ผึ้งนั้น เราควรใช้ตัวขี้ผึ้งเหลว เป็นตัวเชื่อมให้ยึดเกาะกับโฟม และยังใช้ขี้ผึ้งเหลวในการเก็บรายละเอียด ระหว่างรอยต่อแผ่นของขี้ผึ้งได้อีกด้วย สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางต่างๆของทางร้านได้เลยครับ Worldchemical Far East ศูนย์รวมเคมีภัณฑ์ทุกชนิด ครบจบในที่เดียว